นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เตรียมตัวพวกเราเอ๋ยเตรียมตัวพวกเราเอ๋ยเตรียมตัวเลยประนมมือ เตรียมตัวนำประโยค เตรียมตัว นำประโยคประนมมือขึ้นซ้อนลอน โยภากรขึ้นกราบทูล โยภากรขึ้นกราบทูลอันไพบูลย์ลาลึกถึง กราบลงครั้งที่หนึ่ง กราบลงครั้งที่หนึ่งลาลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สอง กราบลงครั้งที่สองตั้งใจบอกแด่พระธรรม กราบลงครั้งที่สาม กราบลงครั้งที่สามตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ สตรีผู้เหลื่อมใส สตรีผู้เหลื่อมใส จงตั้งใจ ทุกคนเถิด แต่นี้เริ่มบูชา แต่นี้ เริ่มบูชา ดวงมาลา บูชาคุณ ขอบูชาแด่ พระพุทธ ขอบูชา แด่พระพุทธแด่พระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ ขอบูชาบุญส่วนนี้ ขอบูชาบุญส่วนนี้จงเกิดมีแก่ข้าเถิด โอ้ยเอ้ยฟ้าเครื่องดิน หุงแสงอรุณรุ่งคุณเอ๋ย ทหารกล้าผู้เฮย ยามเฝ้าแนวเขตชายแดน บ้านเฮา อยู่เย็นเอ่ยเพราะ เจ้าคอยเฝ้า ปกปัก หากบ้านหากเมืองนา คุ้มครองไทย เรา ไว้เอ่ย ลมหนาวพัดโบกมาใบ ยาคาไว้ตามดง ใจท่านดูดไฟ หุงมันคงดังหินภูผา แม่เท้าคอยห่วงหาน้ำตาไหลนองอาบแก้ม ยกมือไหว้ ขอแทนคุณ พระคุ้มของลูกแม่ ขอยายเว้าให้ฟัง ว่าทหารคือเสาหลัก สู้เหือสู้บ่พักโก ปักบ้านเมืองของเรา เสียงปืนของดังไกล กองกังวานทั่วแผ่นฟ้า แต่ใจ ท่านบ่ลาสู่เพื่อพื้นแผ่นดินเฮา น้องน้อยอยู่แนวหลัง คอยหาห่วงขีดหอดบ้าน ส่งแรงใจบ่ขาดบาด หวนคืนสู่บ้านเฮา ต้นข้าวในทุ่งนา กำลังงามเขียวขจี คือดังใจ หมู่ทหารอินเต็มด้วยแรงศรัทธา แสงดาวบนท้องฟ้า ส่องแสงนำทางฮีโร่ คือเกียรติคือศักดิ์ศรีให้ คนไทยหูแห่เอ่ย น้องอยู่แนวหลังคอยส่งแรงใจ ให้พี่ทหาร พระคุ้มครองแผ่นดินไทยไม่ สูญสิ้นตลอดกาล โอ้ยเอ้ยคำเว้าอวย พรฟ้าแคนดอกไม้งาม ทหารไทยผู้เก่งกาขอ ขอบคุณชั่วชีพเอ้ย พวกดิฉันขอกราบลา น้อมวันทา ขอกราบไหว้ ขอลา ท่านผู้เจริญ ขอ ลา ท่านผู้เจริญจงเพลิดเพลินทุกเวลา ความทุกข์อย่า ราวี ความทุกข์อย่า ราวี ทางพี่เนรและพระสงฆ์ โรคาและพยาธิ โรคา และพยาธิความอุบาทอย่าได้มี ชาตินี้จะจากไป ชาตินี้จะจากไป ด้วยอา ใจปราณี ขอลาท่านผู้ทรงศีล ขอลาท่านผู้ทรงศีลลามนทินเครื่องเศร้าหมอง ถ้ามีงานอีกที่สอง ถ้ามีงานอีกที่สองจะปรองดองกันเข้ามา ลาแล้วจากสถาน ลาแล้วจากสถาน อันเบิกบานวิไลตา นานแล้วขอลาก่อน นานแล้วขอลาก่อน ประทานพรพวกฉันเถิด